สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาตำแตงนะคะ เราก็เริ่มต้นจาก ใส่ พริกสดลงไป แล้วก็ตำตำตำให้ละเอียด มันประมาณนี้ใส่ ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาล โตนด โอ้น้ำตาลจากมะพร้าว <coughs> แล้วก็ ใส่น้ำปลาร้าประมาณ สองทัพพี สองทัพพีเล็ก ใส่น้ำปลา มัน หนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส หนึ่งช้อนชา แล้วก็ ให้น้ำตาลทำให้น้ำตาล ละลาย ใส่มะเขือเทศ ก็มะนาว ตามชอบนะคะ แล้วก็ ยำขยำให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ แตง ลูกอ่อนแตงไทยนะคะ แตงจะเป็น สีเขียวลายๆนะคะ ลายๆเขียวๆ แตงไทยอ่อน หลังจากนั้นเราก็ ส่วนผสมตำส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ขนมจีนลงไป นิดนึงสอง สองหัว ก็ยั่วยั่วเข้าด้วยกัน ตำซั่วตำแตง เดี๋ยวชิม ชิมรสก่อนนะคะ โอเคได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะมาจัดใส่จานเทลงจาน เสร็จแล้วจ้าหน้าตาส้มตำซั่ว ตำแตง แตงไทยอ่อน ลูกอ่อนแตงไทยตำซั่ว ซั่วตำแตง เสร็จแล้วจ้า หน้าตาก็จะประมาณนี้